ทั่วไปครับเห็นปะยังไม่ได้เช็ดเลยมันออกไป เกือบหมดแล้วนะมันไหลลงล่างนั่นแหละ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes Review กับผมบิ๊กนะครับก็หายไปนานเลยนะครับกับการรีวิวในช่องพอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยหยุดทำไปพักหนึ่งวันนี้กลับมาแล้วครับก็วันนี้จะมารีวิวเป็นเนี่ยครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เจลสลายคราบนะครับยี่ห้อของ KOKLA นะครับ Clean Gel ก็เขาบอกว่าตัวเนี้ย มันจะใช้ สลายคราบสนิมได้ดีมากแล้วก็คราบสกปรกอื่นๆนะครับที่ขัดไม่ออกหรือขัดยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงตามโฆษณาไหมก็เลยลองสั่งมาดูครับมันไม่ค่อยแพงมากนะถ้าใน Shopee ก็ประมาณ 30-40 บาทนี่แหละเนี่ยฮะตัวเขาก็จะให้มาเป็นอย่างนี้นะครับมีหัวปั๊มอันนึงนะครับแล้วก็เป็น เนี่ย ขวดหนึ่งขนาดเนี่ยประมาณเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจ น่าจะ100 กว่ามิลลิลิตรมั้งนะถ้าขวดประมาณเนี้ยนะครับก็ประมาณ เนี่ยถ้าเทียบฝ่ามือก็เนี่ยฮะก็เยอะพอสมควรนะครับ สรรพคุณเขานะครับเขาวิธีใช้ก็บอกว่าทำความสะอาดพื้นผิวที่ต้องการ ด้วยน้ำเปล่าจากนั้นก็ฉีดพ่นเจลบนพื้นผิวที่ต้องการแล้วก็ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับแล้วก็มาเช็ดด้วยน้ำเปล่าหรือขัดด้วยแปรงอีกทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนี่แต่ว่าเขาบอกว่าใช้กับรถยนต์ได้ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมไม่ขอทดลองนะครับค่อนข้างกลัวครับแต่ว่าต้องผสมน้ำในอัตราส่วน1 ต่อ 1เลยนะครับคือใช้น้ำยาเนี่ยเท่าไหร่ก็ต้องผสมน้ำเข้าไปตามนั้นนะครับช่วยขจัดคราบได้หรือเปล่าส่วนข้อแนะนำนะครับเหมือนคำเตือนเขาก็บอกว่า ต้องสวมถุงมือขณะใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้ขณะพื้นผิวยังร้อนอยู่คำเตือนก็คืออย่าให้เข้าปากเข้าตานะครับเก็บพ้นมือเด็ก นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ผมจะทดสอบสัก2คราบแล้วกันเป็นคราบสนิมแบบแน่นๆเลยกับคราบสกปรกทั่วไปที่อาจจะขัดลำบากหน่อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ชิ้นแรกที่เราจะทำการรีวิวเลยครับก็คือนี่เข้มๆเลยนะเป็นของเก่าแหละคือมันขึ้นสนิมครับแต่ว่าเขาบอกว่าล้างสนิมได้นะฮะอันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเฉพาะด้านนี้แล้วกันนะครับ ระวังเข้าตาเข้าปาก นี่ เขาบอกพ่นให้ทั่วๆใช่ไหมดูก่อนทีหนึ่ง พ่นโอเคนี่ โอเคพ่นไปโอเคอันนี้เราก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัวนี้ ตัวสนิมนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้15 นาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่จะไปเทสให้ดูนะครับคืออันนี้ครับและนี่คือชิ้นต่อไปที่เราจะรีวิวทำความสะอาดด้วยน้ำยาครับคือมันเป็นคราบเกาะประตูอย่างไฟเบอร์เงี้ยคือจริงๆอ่ะ มันก็เช็ดออกนะฮะมันก็เช็ดออกอยู่แต่ว่ามันเช็ดแล้วมันไม่เนียนนะฮะยังมีสกปรกดำๆอยู่แล้วมันเช็ดยากก็เดี๋ยวลองด้วยน้ำยานี้ดูนะครับ ผมจะพ่นไปเลยนะ พ่นให้มันทั่วๆนะ ตรงนี้เยอะหน่อย โอเคพ่นแค่ทวารด้านบนนะฮะ โอเคเหลืออีก15 นาทีเรามาดูกันว่ามันออกไหม มันก็เริ่มไหลแล้วนะจริงๆอ่ะ เอามาดูแล้วรอดูกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะลองนะครับมันออกยากอะไรคนรู้ที่ทำงานบ้านคือคราบสกปรกตาม ห้องน้ำครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองฉีดแล้วทิ้งไว้ดูแล้วมันช่วยได้ไหมนะฮะ เพราะว่าหลายคนมีปัญหานะว่ามันขัดไม่ออกอะไรเงี้ยขัดลำบาก พ่นเข้าไปเลยฮะเนี่ย เทสไปเลยฮะตรงนี้เลอะๆเลยขัดยากครับ นี่ ตรงนี้มันอาจจะยากหน่อยเพราะมัน ไอ้นี่หมดแล้วนะไอ้ตัวยาแนวมันนะเนี่ยเราพ่นไปเลยฮะ โอเค อ่ะอีก15 นาทีเรามาดูกันนะครับว่าจะออกไหมนะครับ
3 hours later.
เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านไป15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับที่เป็นสนิมนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองขัดดูนะ โอเคขัดมาสักนิดละ ถามว่ามันออกไหมผมว่ามันไม่ค่อยออกนะสำหรับสนิมนะฮะเนี่ยดูดิเห็นไหม เทียบกับก่อนหน้านี้ก่อนขัดเห็นไหมมันแทบไม่ต่างกันเลยฮะ แต่ก็ดีขึ้นหน่อยนะ แต่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูคราบต่อไปกันโอเคนี่คราบสกปรกทั่วไปครับเห็นปะยังไม่ได้เช็ดเลยมันออกไป เกือบหมดแล้วนะมันไหลลงล่างนั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองเช็ดสักหน่อยหนึ่ง โอเค อะไรไม่รู้ นี่ เห็นปะที่เราพ่นเอาไว้ ตรงนี้ไม่ได้พ่นนะข้างบนนี้ก็พ่นแค่ประมาณนี้นะฮะ เปรียบเทียบดูนะ นี่คือเช็ดง่ายขึ้นครับ ตรงนี้อาจจะไม่โดนน้ำยา ตรงนี้ยังเช็ดออกยากเหมือนเดิมที่ไม่ได้พ่นเห็นป่ะฮะ ที่พ่นแล้วนี่ สะอาดครับเช็ดออกง่ายขึ้นครับ โอเคถ้าเป็นพื้นผิวทั่วไปเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย นะครับผมแล้วเราก็มากับคราบสุดยอดของเราครับห้องน้ำครับ ลองดูว่าออกไหม จากที่พ่นไว้อย่างนี้นะฮะ ถามว่าออกไหม ก็ พอได้นะพอได้ พอได้นะครับสำหรับห้องน้ำนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว ผลิตภัณฑ์สลายคราบของ KOKLA Clean Gel นะครับ ก็สรุปว่าขัดสนิมเนี่ยไม่ค่อยออกนะครับ แทบจะไม่เห็นความต่าง แต่ถ้าเป็นคราบทั่วไปที่คราบฝังแน่นอื่นๆเนี่ย ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลย พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคราบฝังแน่น มากๆในห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยนะ แต่ มันก็เห็นผลอยู่แต่ว่าน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าคราบทั่วไปเนี่ยที่เช็ดยากหรือเช็ดไม่ค่อยสะอาดเนี่ยเอาไปพ่นไว้เนี่ยอย่างประตูฮะที่ให้เห็น before กับ after คือแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเป็นสนิมผมก็ยังแนะนำให้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ ที่เอาไว้ขัดหัวเข็มขัดรอดอสมัยก่อนอ่ะไอที่เป็นกระปุกอ่ะ จำไม่ได้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ สักอย่างหนึ่งอ่ะอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับตัวนี้ใช้กระจัดคราบทั่วไป ก็ใช้ได้นะครับผมก็วันนี้ 5 Minutes Review ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ดูกันว่าผมจะเอาอะไรมารีวิว 30 กว่าบาทก็ไม่แพงใช้ได้ครับผมก็อาจจะดีกว่านี้นะ ถ้าพ่นเยอะขึ้น ผมพ่นไม่ได้เยอะมากนะครับดู 3-4 คราบใช้ไปหน่อยเดียวเอง ก็ต้องไปลองดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าคราบทั่วไปแน่นอนได้ 100% ครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดไลค์กดแชร์กดติดตาม 5 Minutes Review ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ